อ่าโอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับผมจากการดูคลิปวิดีโอบนมือถือนั่นเองนะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับสามารถทำเงินได้ตั้งแต่ สิบ บาทถึง เจ็ดร้อย บาทเลยนะครับผมรับเงินผ่าน True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับใครที่สนใจฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินฟรีกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับผม สิบ บาทถึง เจ็ดร้อย บาทนะครับเพียงแค่เราดูคลิปวิดีโอบนมือถือนะครับผมดูฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมหน่อยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินฟรีกันนะครับอ่าโอเคนะครับผมสำหรับแอปที่ผมจะมาแนะนำให้วันนี้นะครับผมมีชื่อว่า CoinTube นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการหาเงินฟรี True Money Wallet ได้แบบโดยตรงนะครับแอปนี้สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดหรือว่ายังไม่เคยใช้งานนะครับสามารถไปดาวน์โหลดมาลองใช้งานกันดูได้นะดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครฟรีนะครับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้สามารถไปดูวิธีการสมัครได้นะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรสำหรับแอปนี้นะครับสำหรับใครที่มีแอปอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำอย่างไรในส่วนของเมนูของแอปนะครับมีแค่สามเมนูด้านล่างเลยนะครับมีบ้านมีงานนะครับแล้วก็มีส่วนของผมนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของหน้าจอหลักนะครับที่จะเป็นชื่อโปรไฟล์ของเราแล้วก็เป็นช่องทางการถอนเงินของเรานั่นเองสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกนะให้เรามากดที่เมนูงานตรงนี้เมนูที่สองแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้จะเขียนคำว่ากรอก ไอ ดี คำเชิญกดเข้าไปเลย ไอ ดี คำเชิญนะครับผมถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นการกรอก ไอ ดี เพื่อที่จะรับคะแนนเริ่มต้นนะครับอีกเพิ่มเติมนะครับ แปดพัน คะแนนนะครับผมตรงนี้คุณจะรับหรือว่าไม่รับก็ได้นะครับถ้าคุณยังไม่มี ไอ ดี คำเชิญหรือว่ารหัสโค้ดนะครับก็ดูที่ด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนั่นเองนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับแอปนี้ก็คล้ายๆกันนะเพราะว่ามันมีรูปแบบของการทำเงินจากการดูคลิปวิดีโอมาหลายแอปมากๆนะครับในแอปนี้นะครับผมมีอะไรบ้างนะครับในส่วนของเมนูแรกนะครับในส่วนของเมนูที่หนึ่งนะครับฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับจะมีวงล้อนะครับเป็นการหมุนวงล้อนะครับแล้วก็การหมุน slot machine นะครับผมรับคะแนนนะสองอันนะครับฝั่งขวามือตรงนี้เลยนะครับผมฝั่งขวามือนะครับก็จะมีการทอยเต๋านะครับเป็นเกมทอยเต๋านะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเหมือนกับเกมเศรษฐีนะต่อมานะครับผมก็จะเป็นการขูดบัตรนะครับแล้วก็มีในส่วนของอ่าการคูณคะแนนนะครับผมอ่าเดี๋ยวลองทำดูเนาะเดี๋ยวเรามาดูที่การหมุนวงล้อก่อนเลยนะครับด้านบนซ้ายมือนะครับลุ้นโชคนะครับเป็นการหมุนวงล้อนะครับผมรับคะแนนฟรีกดโกได้เลยนะตรงนี้นะครับผมหมุนได้สิบครั้งนะครับเราก็สามารถกดจับรางวัลกดหมุนวงล้อฟรีได้เลยนะครับสิบครั้งต่อวันนี่คือวิธีการเล่นหมุนวงล้อนะครับเล่นไม่ยากนะทุกคนนะต่อมา slot machine นะครับสิบครั้งต่อวันเหมือนกันนะครับกดเริ่มได้เลยนะครับวิธีการเล่นประมาณนี้รับคะแนนได้สูงสุดถึงหกร้อยคะแนนนะครับนี่ครับกดเริ่มได้เลยเล่นไม่ยากนะนะครับเก็บคะแนนฟรีได้เรื่อยๆนะครับผมภายในหนึ่งวันนะครับผมนี่ครับมีการรับคูณห้าด้วยนะคูณห้า หนึ่งร้อยคูณห้าก็ ห้าร้อย แล้วนะครับผมถือว่าได้รับคะแนนค่อนข้างดีอยู่นะครับเราเรามาดูที่ฝั่งขวามือนะครับที่เป็นการทอยเต่าเนาะสำหรับการทอยเต่าตรงนี้ก็เหมือนกับเกมเศรษฐีทั่วไปนะครับทอยเต่าแล้วก็เดินตามกระดานนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนนะครับผมอันนี้ผมได้พลังงานมาหนึ่งครั้งนะครับซึ่งการทอยเต่าเนี่ยมันจะเสียพลังงานนะได้รับมาอีกแปดสิบคะแนนนะครับผมกดโกต่อได้เลยนะครับเล่นต่อได้นะครับสิบครั้งต่อวันนะครับถ้าตกอันที่ไม่มีคะแนนนะครับผมมันก็จะไม่ขึ้นคะแนนให้นะครับผมอ่าถ้าตกตรงคะแนนมันก็จะได้รับคะแนนแบบนี้เลยนะครับนะครับได้รับพลังงานมาเล่นต่อนะครับผมเราก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับนี่คือการเล่นทอยเต่านะต่อมานะครับผมการขูดบัตรนะครับการขูดบัตรตรงนี้เราสามารถขูดบัตรเพื่อจะรับเพชรได้ด้วยนะการรับเพชรนะครับเราจะต้องเจอแตงโมหกอันนะครับก็คือถ้าเราเจอแตงโมหกอันเราได้รับสิบเพชรแต่ถ้าเราไม่เจอแตงโมหกอันเนี่ยเราก็จะรับคะแนนตามที่เขากำหนดเลยนะครับวิธีการเล่นก็ขูดบัตรแบบนี้นะครับผมนี่ครับเจอแตงโมสองอันได้รับกี่คะแนนได้รับสี่สิบคะแนนนะนี่ครับผมเล่นไม่ยากนะครับก็ขูดบัตรไปเรื่อยๆได้เลยจนกว่าจะครบตามจำนวนที่เขากำหนดไว้นะว่าขูดได้กี่ครั้งนะครับอันนี้ได้รับมันที่เจ็ดสิบคะแนนนะครับเราสามารถรับคูณหกได้ด้วยนะทุกคนนะนี่คือการเล่นนะครับผมเล่นไม่ยากเลยนะครับลองเล่นดูได้นะครับประมาณนี้ต่อมานะครับผมตรงนี้เนี่ยมันมีเหรียญคูณยี่สิบอยู่นะครับผมเห็นไหมอ่ะลองกดดูนะครับอ่ะเหรียญคูณยี่สิบตรงนี้นะครับเป็นการดูโฆษณาเอ้ยดูวิดีโอนะการดูวิดีโอเนี่ยเราก็สามารถเลือกหัวข้อได้ว่าเราจะดูคลิปวิดีโออะไรนะครับสำหรับคลิปวิดีโอเนี่ยก็จะมีกำลังมาแรงดนตรีเกมภาพยนตร์นะครับเราก็สามารถเลือกดูได้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างหนังต่างๆนะครับหรือว่าตัวเต็มหนังอะไรประมาณนี้เนาะเราสามารถเข้ามาดูกันได้เนาะส่วนตัวผมจะชอบดนตรีนะครับเป็นการเปิดฟังเพลงไปเรื่อยๆนะครับผมฟังเพลงไปเรื่อยๆเนาะนะครับแล้วก็กดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่เขาลงไว้นะครับเราก็ดูไปเรื่อยๆนะครับเมื่อคลิปวิดีโอมาเล่นนะครับฝั่งขวามือตรงนี้มันจะขึ้นเป็นกล่องของขวัญเมื่อไหร่ปุ๊บนะครับเราก็กดรับคะแนนนะครับผมกดรับคะแนนได้เลยนะถ้ามันเป็นกล่องของขวัญนะครับนี่ครับได้รับมาที่สามสิบสามคะแนนนะครับผมคูณยี่สิบเนี่ยมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับผมตามคลิปวิดีโอที่มันเล่นอยู่นะครับผมนี่ครับถ้ามันเปลี่ยนเป็นกล่องของขวัญก็คือเราสามารถกดรับคะแนนได้เลยนะทุกคนนะเราสามารถเลือกคลิปอื่นๆได้นะครับในการดูนะครับเราก็เลื่อนหาแบบนี้เหมือนกับ YouTube เลยนะครับคล้ายๆกันนะครับผมรับมาที่หกสิบคะแนนคูณหกได้ด้วยนะครับผมนี่คือการดูคลิปวิดีโอนะครับประมาณนี้นะครับเราก็สามารถเลือกดูได้นะครับผมเป็นคลิปวิดีโอเพลงทั่วไปที่อยู่ใน YouTube เลยนะแต่ว่าเราต้องดูผ่านแอป CoinTube เท่านั้นนะครับถึงเราจะได้รับคะแนนไปแลกเงินนั่นเองนะครับนี่ครับประมาณนี้ต่อมานะครับผมเมนูงานนะครับเมนูที่สองนะครับเมนูงานมีอะไรบ้างนะครับก็มีการเช็คอินนะครับเมื่อเราเข้าใช้งานเราสามารถกดเช็คอินเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนในแต่ละวันได้วันละหกร้อยคะแนนรับคูณสองได้ด้วยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับเช็คอินต่อเนื่องทุกวันนะครับผมได้รับถึง หกหมื่น คะแนนเลยนะประมาณนี้เลยนะครับไม่ยากต่อมานะครับผมรับเงินสดนะครับสองร้อย ห้าสิบ บาทนะครับตรงนี้เราจะต้องทำภารกิจโดยการหมุนวงล้อนะครับผมให้ครบตามจำนวนที่เขากำหนดไว้ก็คือด้านล่างตรงนี้อ่ะเมื่อเราหมุนวงล้อครบตามจำนวนนะครับก็คือห้าสิบพลังงานตรงนี้นะครับห้าสิบพลังงานเราจะได้รับสองเพชรเก้าสิบเพชรนะครับผมเอ้ยเก้าสิบพลังงานเราจะได้รับหนึ่งร้อยเพชรนะครับผมเก้าสิบห้าพลังงานยี่สิบห้าบาทหนึ่งร้อยพลังงานนะครับรับสองร้อยห้าสิบบาทถามว่าตรงนี้เนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรถึงจะให้ครบนะครับซึ่งสิทธิ์ในการหมุนวงล้อนะครับมันให้เราแค่สามสิทธิ์แต่ถ้าเราอยากรับสิทธิ์เพิ่มคือเราจะต้องชวนเพื่อนหนึ่งคนรับหนึ่งสิทธิ์นะครับในการหมุนวงล้อตรงนี้แต่ถ้าเราไม่แนะนำเราก็จะไม่สามารถทำจนเสร็จภารกิจได้ซึ่งภารกิจเนี่ยมันมีระยะเวลาจำกัดนะครับผมประมาณนี้นะหีบปริศนาห้าครั้งนะครับเราก็เข้าไปทำกันได้นะรับเหรียญทองโดยการชวนเพื่อนนะครับเราก็กดรับเหรียญทองตรงนี้นะครับถ้าเราไปแนะนำเพื่อนมามันก็จะขึ้นให้เรากดเรียกร้องเพื่อที่จะรับคะแนนที่เราแนะนำเพื่อนมานั่นเองรับไปนะกดเข้าใจแล้วนะครับแล้วก็ชวนเพื่อนรับเพชรนะครับผมอ่ะเรียกร้องไปนะครับเพราะว่าเราแนะนำเพื่อนมาเนาะจะได้ทั้งคะแนนแล้วก็ได้ทั้งเพชรนะครับตรงนี้ก็จะมีการทอยเต๋ามี slot machine นะครับผมวาดภาพนะครับก็คือการขูดบัตรนะครับสิบห้าครั้งเนาะเราก็สามารถเข้าไปขูดบัตรกันได้นะครับนี่ครับการทอยเต๋าครบตามจำนวนนะครับยี่สิบครั้งเราก็สามารถรับคะแนนได้ slot machine ครบสิบห้าครั้งก็รับแปดร้อยคะแนนนะครับดูโฆษณานะครับอะไรประมาณนี้เนาะนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะครับกดไปเชิญตรงนี้นะครับผมได้รับ หนึ่งแสน ต่อหนึ่งคนเลยนะครับแล้วก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้ไปแนะนำเพื่อนต่อได้ซึ่งการแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับทางแอปไม่ได้บังคับนะครับผมเราสามารถแนะนำก็ได้หรือว่าไม่แนะนำก็ได้ถ้าเราอยากมีรายได้หนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทห้าร้อยบาทหรือว่าเจ็ดร้อยบาทต่อวันเนี่ยเราจะต้องแนะนำเพื่อนด้วยนั่นเองถ้าเราไม่แนะนำเพื่อนเลยนะครับผมเราก็ไม่สามารถทำเงินได้ถึงหนึ่งร้อยบาทต่อวันแน่นอนนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราจะต้องสร้างรายได้จากการแนะนำเพื่อนด้วยนั่นเองนะครับหากคุณไม่แนะนำหนึ่งวันคุณไม่สามารถทำเงินได้ถึงหนึ่งร้อยบาทแน่นอนนะครับการแนะนำเพื่อนนะครับแนะนำได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok ได้หมดทุกช่องทางขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลในการแนะนำเพื่อนเนาะว่าจะแนะนำด้วยวิธีไหนให้คนสนใจในส่วนของแอปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของภารกิจต่างๆนะครับเรามาดูในเรื่องของการถอนเงินนะครับกดมาที่ผมนะเมนูที่สามเลยแล้วก็กดไปตรงคะแนนของเรานะครับจากนั้นนะครับผมเรามาดูที่การถอนเงินนะครับซึ่งการถอนเงินเนี่ยมันมีแค่ช่องทางเดียวก็คือ True Money Wallet การถอนเงิน True Money Wallet ขั้นต่ำสิบ บาทนะครับเราจะต้องใช้คะแนนอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น คะแนนบวกห้าร้อยเพชรนะครับในการถอนเงินสิบ บาทแต่ถ้าเราไม่อยากใช้เพชรในการแลกเปลี่ยนด้วยเนี่ยเราจะต้องถอนที่หนึ่งร้อยบาทนะสำหรับหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเราจะต้องใช้คะแนนอยู่ที่สามล้านสองแสนคะแนนถึงจะทำการถอนเงินหนึ่งร้อยบาทได้สองร้อยบาทสี่ร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทตรงนี้เราจะต้องมีคะแนนให้ครบนะครับมีคะแนนครบแล้วก็ถอนเงินได้เลยไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับแล้วก็ไม่ต้องทำภารกิจใดๆทั้งสิ้นนะครับขอแค่เรามีคะแนนครบแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการถอนเงินให้ดูนะกดเข้าไปที่รายการนะครับแล้วก็กดยืนยันการถอนนะจากนั้นนะครับผมก็กรอกเบอร์ของ True Money Wallet ลงไปนะครับแล้วก็กดถอนเงินได้เลยอ่าโอเคนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิบบาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ประวัติการถอนเงินนะครับเนี่ยครับถอนเงินไปที่ True Money Wallet นะครับสิบบาทกำลังโอนนะครับถอนไปวันที่เก้าเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบสองเนาะเวลา สิบหกนาฬิกาสี่ สิบเจ็ดนาทีสี่วินาทีนะครับก็รอการตรวจสอบนะครับคิดว่าน่าจะไม่เกินสามวันเงินน่าจะเข้านะเพราะว่าจากที่เคยถอนมาเนี่ยแค่หนึ่งวันเงินก็เข้าแล้วนะครับถ้าใครชอบการทำเงินฟรีแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะถ้าได้รับเงินแล้วเดี๋ยวจะมาลงคลิปอัปเดตให้นะครับ